สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ พี่อ้อยได้รับพัสดุชิ้นหนึ่งนะคะ มาจากลูกเอนะคะ ลูกเอนฤมิตแซ่ตันเนาะ ก็ อ่าหน้ากล่องเขาเขียนว่าสวัสดีปีใหม่นะคะ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เอ้ย หกสิบสี่ นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูเนาะว่าข้างในคืออะไรนะคะ ลูกเอส่งมาให้นะคะ คือของก็ส่งมาไวมากเลยนะคะ ส่งมาเมื่อวานนี้เอง ก็วันนี้ได้รับแล้วเนาะ พี่อ้อยต้องขอปิด อ่า ที่อยู่ของลูกนะคะ เพราะว่า อ่า มี มีอยู่ครั้งหนึ่งเนาะ ก็ อ่า ผู้ไม่หวังดีนะคะ ก็เก็บ เก็บที่อยู่เบอร์โทรไปอะไรไปเนาะ แล้วก็เหมือนกับไปไม่ดีกับ พูดจาไม่ดีอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้ถ้าพี่อ้อยเปิดกล่อง พี่อ้อยจะไม่ให้เห็น อ่า ที่อยู่ของผู้ส่งมานะคะ ที่อยู่หรือเบอร์โทรเนาะ พี่อ้อยจะไม่เห็น มาดูกันเนาะว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง มาดูกันนะคะ อันนี้เนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยแกะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะ เพราะว่า ลูกบอกว่าจะซื้อแต่ที่ แม่อ้อยทานได้นะคะ เพราะว่าพี่อ้อยทานมังสวิรัติเนาะ ก็จะเลือกที่เรา ทานได้ เป็นผลไม้ ว้าย <laughs> อะไรนี่ เดี๋ยวกันนะ อ่า บลูเบอร์รี่ใช่ไหมอ่ะ บลูเบอร์รี่ดำ ว้าย ลูกเอ นี่เนี่ย นี่เนี่ย แม่อยากทานมานานแล้ว เอาว่า <laughs> พูดไปนั่นเนาะ อืม เดี๋ยวนะคะ มี มีหมี่ซั่วด้วยนะ ลูกเอส่งหมี่ซั่วมาให้ด้วย เพราะว่าคนจีนเนาะ คนจีนเขาก็ต้องเอามาใช้เวลาผัด ทานหรือผัดไหว้บรรพบุรุษอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็จะใช้เป็นหมี่ซั่ว ผัดโดยไม่ต้อง ไม่ต้องตัดนะคะ เป็นเส้นยาวๆผัดเลยเนาะ ก็ลูกเอส่งมาให้แม่อ้อยสองห่อ เป็นทางคนจีนเขาก็จะถือกันเนาะ เป็นสิริมงคล บลูเบอร์รี่สองต้นนะคะ เดี๋ยวกันเนาะ มี มีซั่วพี่อ้อยเอาไว้อีกทางนึง เพราะว่าเยอะนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย อะไรนี่ อะไรนี่ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่มาจากไหนเออเดี๋ยวก่อนนะ น้ำหนักบริสุทธิ์ สามร้อยสามสิบ นะคะ แอปเปิลค่ะ แอปเปิลลูกใหญ่ๆเลย แพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ แอปเปิลค่ะ พี่อ้อยอาจจะพูดเสียงไม่ค่อยชัดเนาะ เพราะว่าพี่อ้อยใส่แมสนะคะ ใส่แมสอยู่เนาะ ก็จะมี แอปเปิลลูกใหญ่ เห็นลังแล้วตกใจจ้ะ ลูกเอ เพราะว่าลังใบใหญ่มาก แอปเปิล number one น้ำหนักบริสุทธิ์ อ่า น้ำหนักสุทธิหนึ่งลูกนะคะ เบอร์เก้า นำเข้านะคะ เป็นสินค้านำเข้าเนาะ หนี หนีเสียง หนีเสียงหน้าบ้าน มาเจอหลังบ้าน อ่า พี่อ้อย วันนี้ โอ้ เมื่อกี้จะทำคลิปหน้าบ้านนะคะ พอดีมีเสียงรบกวนเนาะ แล้วก็ย้ายมาหลังบ้าน อันนี้ก็แอปเปิล อ้าว อันนี้ <laughs> ลูกเอแม่เห็นเป็นแอปเปิลอะ <laughs> ลูกนี้ทับทิมนะคะ ทับทิม แดงแดงทับทิมอะไรก็ไม่รู้เนาะ อ่า จานแม่ใบเล็กไปแล้วล่ะลูก ทับทิมสองลูกนะคะ ทับทิมแดงๆสองลูกเลยเนาะ แล้วก็มีน้ำ น้ำมะม่วง อีกสองกล่องนะคะ ทับทิมลูกใหญ่มากๆเลยค่ะ สายพันธุ์นี้พี่อ้อยเคยดู อ่า เคยดูเนาะว่า ว่าตอนนั้นว่าจะหา หาให้เขาไปปลูกที่สวน แพง แพงอยู่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ อันนี้เชอร์รี่ค่ะ เชอร์รี่เนาะ เชอร์รี่ เพราะลังสูงนะพี่อ้อยก็เลย อ่า ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ลดขากล้องลงนะคะ อันนี้เป็นเชอร์รี่นะคะ กล่องนี้ราคา เจ็ดร้อยยี่สิบสองบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะ เป็นสินค้านำเข้าเนาะ มีน้ำอีกสอง สองกล่องนะคะ แต่อันนี้พี่อ้อยไม่แน่ใจว่าคืออะไร แป๊บหนึ่งนะคะ ไม่แน่ใจว่าอันนี้จะออกสื่อได้หรือเปล่า อันนี้คืออะไร อืม อินทผลัม ออกสื่อได้ ออกสื่อได้ <laughs> ออกสื่อได้ค่ะ กลัว บางทีกลัวออกสื่อไม่ได้นะ สินค้าของบางตัว เดี๋ยวพี่อ้อยเอาวางบนลังเนาะ ให้ดูกันอีกทีว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นบลูเบอร์รี่นะคะ บลูเบอร์รี่สองกล่องเนาะ บลูเบอร์รี่นี้ก็แพงอยู่นะคะ บ้านเราอะหาทานเองไม่ได้นะคะ แบบนี้เพราะว่าเป็นของต่างประเทศมาเนาะ อันนี้จะเป็นน้ำ อ่า น้ำมะม่วงนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นแอปเปิ้ล อันนี้ทับทิม อันนี้ก็แอปเปิ้ลค่ะ แล้วก็ยังมีหมี่ซั่วนะคะ มีหมี่ซั่วอีกสอง อีก อีกสองห่อนะคะ หมี่ซั่วอีกสองห่อ แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ เยอะเลยลูกเอเอ้ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลย พี่อ้อยขอบคุณแม่อ้อยขอบคุณลูกเอนะคะ ที่ที่อ่าส่ง ของ พี่อ้อยแม่อ้อยถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่เนาะเพราะว่าเพราะว่าช่วงปีใหม่ก็คงจะส่งอะไรถึงกันไม่ได้เนาะแต่แม่ไม่ได้ให้อะไรลูกเลย <laughs> เนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ลูกเอขอบคุณมากๆค่ะ ตรงนี้มีแอปเปิลเนาะแอปเปิลสามลูกใหญ่ๆนะคะ แล้วก็มีบลูเบอร์รี่มีทับทิมนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่เนาะอันนี้เป็นอินทผลัมนะคะ แล้วก็มีอ่าหมี่ซั่วน้ำ น้ำมะม่วงนะคะ แล้วก็มีเชอร์รี่นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกเอมากๆเลยเนาะที่อ่าส่งของชิ้นนี้ของนี้มาให้แม่อ้อยนะคะ ก็แม่อ้อยก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนลูกเนาะมีแต่ความรักที่จะให้ลูกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ